เนี่ยเป็นคำถามที่พี่หมอโดนถามตอนสมัครเข้าเรียนหมอตาเลย
คุณหมอคะทำไมคุณหมอถึงเลือกเป็นหมอตาต่อคะ
จะบอกเลยนะคะว่าหมอตาเนี่ยแทบจะหนึ่งในไม่กี่หมอนะที่เรารักษาวันเนี้ยพรุ่งนี้เช้าคนไข้หายเลยอะนึกดูเราเป็นคนรักษาเราดีใจไหมเราปลื้มมากเลยนะ นอกจากนี้ก็คืองานพวกนี้มันเป็นงานเนี้ยบละเอียดเวลาเราทำได้แบบ perfect อะแถมมันก็แบบมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาตลอด เนี่ยเป็นคำถามที่พี่หมอโดนถามตอนสมัครเข้าเรียนหมอตาเลย แล้วพี่หมอก็ตอบแบบนี้เลยอาจารย์แบบโอ้เด็กคนนี้ แต่จริงๆนะคะคือทำแล้วแบบพรุ่งนี้ชีวิตคนไข้เขาก็เปลี่ยนแล้วเขา happy คนทำให้ก็ happy ตอนแรกอะเลือกอยู่2อัน คือถ้าไม่หมอตาก็หมอหูคอจมูก แต่ว่าสุดท้ายนะคะเราก็เลือกตามความชอบจากใจจริงของเราก็คือหมอตา เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบงานมันเนี้ยบอะถ้าเราส่องตาไปเห็นโรคอะไรเงี้ยมันวินิจฉัยได้เลย มันตรงไปตรงมา ถ้าใครอยากให้หมอดูแลดวงตาให้นะคะ ก็ทักมาที่เพจเลสิคหมอลูกเกดได้เลยค่ะ